ค่ะตอนนี้ เป็นช่วงที่อิ่มเอมมากค่ะ เพราะว่า ร่างกายแล้วก็จิตใจเต็มที่ที่ผ่านมา 3 ปีก็ดูแลรักษาร่างกายแล้วก็จิตใจ เพื่อที่จะเดินก้าวต่อไปอย่างมั่นคง แล้วก็ดูแลครอบครัวที่เขาอยู่กับเรามาตลอด เขาจะได้เดินต่อไปกับเราได้ด้วย เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่หาย ถ้าเรายังซึมเศร้าอยู่ หรือว่าเรายัง เสียใจกับเรื่องเดิมๆเขาก็จะไม่หายเหมือนกัน ค่ะ
ตลอด3 ปีที่ผ่านมาพี่ยู่ยี่ต้องเผชิญอะไรบ้างอะครับผม
3 ปีนะคะ เอาจริง ๆ แล้วอ่ะที่พี่อยู่ข้างในพี่ เป็น depression แล้วพี่ทานยาแบบเต็มแม็กเลย
อายุ depression อายุเหรอ
ก็ยังไม่ได้ช่วยได้ดี แต่ตอนออกมาเนี่ยมันก็ต้องทานต่อเนื่อง ยี่มีความรู้สึกว่าตอนที่ออกมายี่ตื่นคน แล้วยี่ก็กลัว กลัวคน มันเป็นอาการที่เกิดขึ้นมาเอง ซึ่งมันก็คงเป็นปกติที่ไม่ได้เจอคนจริงๆมาแบบนานมากแบบ7
มันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นมาเอง
ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ก็ไม่โทษตัวเองแล้วก็ไม่ตอกย้ำ ก็คือ เขียน บันทึกประจำวันทุกวันว่าวันนี้มีอะไรเกิดขึ้น เราควรจะทำอะไรให้ดีกว่านี้ เราเป็นคนที่ มีเมตตาพอหรือยัง เราเมตตาตัวเองไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันสำคัญกับเรา แล้วก็จะคอยเช็คตัวเองตลอด ให้เวลาตัวเองในช่วงนั้นที่ไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ ไม่ใช่ว่ายี่แบบ หยิ่งหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ คือยี่เองยี่คิดว่ายี่ยังไม่พร้อมยี่ก็เลยยังไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ ก็เป็นช่วงที่ดูแลตัวเอง ตอนนี้ยี่โอเคมากเลย โอเคทั้งร่างกายและจิตใจ เริ่มออกไปที่ออกกำลังกาย แล้วก็ ดูแลลูกๆ แล้วก็เล่น sound healing ก็คือ crystal bowl กับ Tibet bowl ก็จะเป็นการรักษาด้วย เสียง
อ่า
ก็
ไหนได้ดู
in love กับมันมาก เพราะว่ามันเป็นอะไรที่สนุกแล้วมันช่วยคนได้ ส่วนเรื่องของวงการบันเทิงก็กลับมาที่จะพร้อมรับงาน อะไรก็อะไรที่เคยทำมายี่คิดว่ายี่ก็ทำได้ดี แต่ว่าตอนนี้คิดว่ายี่คงทำได้ดีมากขึ้นด้วยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ยี่ผ่านอะไรมาเยอะ แล้วยี่ก็พร้อมกว่าสมัยตอนที่ยี่เด็กๆเยอะค่ะ
อืม
มันทำให้เราได้ทบทวนหลายอย่างในชีวิตที่ผ่านมาด้วยใช่ไหมคะพี่
ช่วงเวลาที่ผ่านมาเป็นการทบทวนทั้งสิ้นเลยค่ะ เป็นการทบทวนครึ่งหนึ่งว่าเราผ่านอะไรมาเจออะไรมา เป็นการที่อยู่กับปัจจุบัน ส่วนหนึ่งว่าเราทำอะไรอยู่ตอนนี้ เพราะว่าอะไรที่เราทำอยู่ตอนนี้มันจะส่งผลต่อไปในอนาคต อะไรที่มันแล้วไปแล้ว เราไม่สามารถที่จะกลับไปแก้มันได้แล้ว เราก็ต้องปล่อยมันไป สิ่งที่เราไม่ควรทำมากที่สุดก็คือตอกย้ำตัวเองโทษตัวเอง แล้วก็กลับไปกับเรื่องความผิดเดิมๆเรื่องความคิดเดิมๆเราจะไม่ก้าวไปไหนเลย อันนี้พูดถึงให้กับทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ ไม่ว่าใครที่มีปัญหาอะไร มันไม่มีปัญหาอะไรที่มันน่าอับอาย มันเป็นปัญหาที่มันช่วยเราเดินต่อไป อย่างมั่นคง เอามันมาช่วยเรา อย่าเอามันมาทำร้ายเรา จริงๆค่ะ
โซเชียลเอาไว้อยู่
เพื่อนๆมีส่วนในการช่วยเราเยอะมาก support มาตลอดอันนี้พูดถึงเพื่อน
เพื่อนๆนะคะ ก็คือยี่ออกมายี่ก็ได้เจอเพื่อนๆที่อยู่ในวงการ แล้วก็ไม่อยู่ในวงการ ที่ยังเป็นเหมือนเดิมเหมือนยี่นะคะ เยอะ แต่ว่าที่ผ่านมาที่ เจอกันจริงๆ ก็จะมีพี่ต๊อบที่ เป็นเพื่อนในวงการนะคะ แต่จริงๆแล้วเราก็ทำโครงการอื่นด้วยกันด้วย แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็ ที่ดูแลกันมาตลอดก็คงจะเป็นครอบครัว คงเป็น สามีเก่าแล้วก็ลูกๆแล้วก็ พี่ที่รักมากๆจอยซึ่งตอนนี้ดูแลเรื่องคิวยี่อยู่ ก็แบบ แค่นี้ก็มั่นคงแล้วอ่ะ
ด้วย
น่ารักมาก
ด้วยยุคนี้มันเป็นยุคของโซเชียลอะค่ะพี่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นในโซเชียลมันก็ทุกอย่างอดีตต่างๆเนี่ยค่ะพี่จะจัดการกับมันยังไงอะพี่
ยี่คิดว่าไม่จำเป็นต้องจัดการกับมันยังไงนะคะ เพราะว่าอดีตก็คืออดีต แล้วยี่ก็ไม่เคยอายที่มีอะไรเกิดขึ้นกับยี่ยี่ทำความรู้จักแล้วก็ทำความคุ้นเคยกับมันมา
ขณะนี้นะครับการแสดงหน้าโรงกำลังจะเริ่ม
มากพอสมควร แล้วก็ โลกโซเชียลมัน
ท่านใดที่
สอนในสิ่งที่ดีด้วยค่ะอย่าว่าจะเป็นแต่เรื่องลบอย่างเดียว
สามารถขึ้นได้เลย
อย่างพอเรากลับเข้ามาวงการบันเทิงแล้วเราอยากทำอะไรบ้างครับผม
จริงๆเรายิ่งเปิดมากกว่าค่ะที่อยาก จะดูไปว่ามีอะไรแบบสมัยนี้มันมีอะไรบ้าง เพราะว่างานที่เข้ามาส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นรีวิวเป็นอาจจะเป็นโฆษณาเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
ตอนนี้หน้าที่ของยี่คือดูแลตรงนี้
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับท่าน
อ่าอ่า
ดูแลตรงนี้
ใดนะครับที่ชมการแสดง
ให้เต็มที่แล้วก็ดูแล
อ่า
นะครับ
ตรงนี้
เวทีเรื่องพิศวาส
รู้สึกยังไงหลายคนมองว่าเราไม่เปลี่ยนไปเลยกับสิ่งที่เคยเห็นมาสอบเช็ค
ตอนนี้การแสดงหน้าโรงใกล้จะเริ่มแล้วนะคะการแสดงหน้าโรงใกล้จะเริ่มแล้ว
อ๋อขอบคุณมากค่ะ ก็โตขึ้นนะคะ
หากลูกค้านะคะเข้ามาทางด้านในนะคะต้องรอด้านหน้าสักครู่จนกว่าเราจะถึงเวลาที่เหมาะสมนะครับเราถึงจะออกเข้าไปนะคะ
โดยเฉพาะ จิตวิญญาณเพราะว่ายี่ทำกันบ้านเยอะมาก แล้วยิ่งได้โตขึ้นในเรื่องของจิตวิญญาณ เยอะ และยี่ก็แบบภูมิใจมากกับตัวเอง
สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ถือบัตรชมการแสดงละครเวทีเรื่องพิศวาส
ตอนนี้ ร่างกายเรากลับมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะครับผม
ตอนนี้การแสดงหน้าโรงใกล้จะเริ่มแล้วนะครับ
ร่างกายยี่เต็มร้อยมาก ยี่แบบว่า
อ่า
เชิญนำ
ออกกำลังำลังกายแล้วก็ weightlifting เพราะว่าอายุอย่างเราเนี่ยต้อง weightlifting แล้ว
หากลูกค้านะคะไม่ทันก็ นะคะต้องรอดูอยู่
อ่าอ่า
นะคะเพื่อที่จะสร้างกล้ามเนื้อ
ด้านหน้าสักครู่นะคะ จนกว่าจะถึงเวลา
แล้วก็กล้าที่จะออกมาพบเจอผู้คนอะไรเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาแล้ว
รบกวนลูกค้าทุกท่าน
อ่า
และยี่เป็นคนเฮฮามาก
เลยนะคะลูกค้าท่านใดที่ติดตามชมการแสดงละครเวทีนะคะเรื่องพิศวาส
แล้วก็เพื่อนๆยี่ก็เฮฮาด้วย ก็จะ สนุกสนานอะ
อ่ะไม่งั้นถามว่าวันนี้ความสุขของเราคืออะไรครับผม
ความสุขของยี่เหรอคะ
อีก นี้เลยนะคะลูกค้ารบกวนลูกค้านะคะ
แน่นอนคือครอบครัวของยี่ครอบครัวที่รักสุดหัวใจแล้วก็
ขึ้นด้านบนได้เลยนะคะลูกค้าท่านใดที่ไม่ทันนะคะต้องรอด้านหน้าสักครู่นะ
การที่ได้กลับมาแล้วก็ อาจจะได้ทำสิ่งที่เรา
จนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสมและทางทีมงาน
รัก อีกครั้งหนึ่ง
ให้เข้าด้านบน
ค่ะ
อ่ะฝากขอบคุณคนที่เขาติดตามและให้กำลังใจเรามาตลอด
โอ้ยฝากขอบคุณไม่ต้องฝากเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่ เป็นกำลังใจให้ห่างๆที่รู้ว่าหลายคนน่ะ ส่งกระแสจิตไปแล้วก็เป็นกำลังใจให้ยี่ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปแล้ว ต่อไปเราเดินหน้าต่อไปค่ะ แล้วก็ทุกคนที่มีความทุกข์อยู่ เราเดินต่อค่ะ เราเดินต่อไปอย่าง
โอเค
ขอบคุณครับ
พี่ถ่ายรูปก่อนนะคะ